สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เปรี้ยวเอา grammatikk มาบอกเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ จะมีสองคำอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่า fordi แล้วก็ derfor Fordi เป็น subjunksjon ซึ่งแปลว่าสาเหตุว่าเนื่องจากว่า หรือว่าเพราะว่านะคะเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ Jeg liker deg fordi du er hyggelig. ฉันชอบคุณนะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่นิสัยดี อัธยาศัยดี น่ารัก Hyggelig ก็แปลว่า น่ารัก นิสัยดี อัธยาศัยดีนะคะ Han kan ikke bli med henne på fest fordi han er syk. เขาไม่สามารถที่จะไปเป็นเพื่อนเธอ ไปกับเธอในงานเฉลิมฉลอง fest ก็คืองานกินเลี้ยงเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเขาได้ป่วยนะคะ สังเกตนะคะต่อจาก fordi จะเป็นคำว่า han ก็คือ han เป็นคำ pronomen นะคะแล้วก็คำกริยาตามหลังนะ ต่อไปนะคะ derfor เป็นคำกริยาวิเศษนะคะ ซึ่งแปลว่าเหตุนี้ด้วยเหตุนี้จากเหตุนั้นนะคะ Derfor จะเป็น hel setning นะคะยกตัวอย่างเช่น Han spiser lite middag punktum Derfor blir han sulten om natten. เขากินข้าวหรือว่ากินอาหารเย็นนิดเดียวเอง ดังนั้นด้วยเหตุนี้เขาจึงหิวตอนกลางคืนนะคะหลังจาก derfor ต้องตามหลังด้วยคำกริยานะคะ นั่นก็คือ bli นะคะ แต่ถ้าเราจะมีคอมมาล่ะ เราจะต้องเติมคำว่าอะไร เราจะต้องเติมคำว่า og นำหน้า derfor นะคะ นั่นก็คือ han spiser lite middag komma og derfor blir han sulten på natten. หลังจากคอมมาก็จะเป็น og derfor แล้วก็คำกริยาตามหลังนะคะ Vi skal reise til Thailand neste sommer. Punktum. Derfor sparer vi penger. พวกเราจะไปเที่ยวประเทศไทยปีหน้านะ ด้วยเหตุนี้ พวกเราจะต้อง spare ก็คือเก็บเงิน เก็บเงินที่จะไปเที่ยวประเทศไทย แต่ถ้าเป็นคอมมาล่ะ Vi skal reise til Thailand komma og derfor sparer vi penger ตามหลังคอมมาก็จะเป็น og derfor แล้วก็เป็นคำกริยานะคะ จบแล้วนะคะ มันไม่ยากเกินไปใช่ไหม <laughs> เอ่อถ้าเรารู้หลักการในการวางตำแหน่งคำกริยาหรือว่าคำคำตามหลังคอมมาหรือว่า punktum เนี่ยค่ะ มันก็จะง่ายเนาะ <laughs> ยังไงถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะไปตอบนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Ha det godt!